วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอย
องค์การบริหารส่วนตำบลคำนาดี โดยการนำของท่านวิเชียรสุวรรณวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำนาดี และทีมบริหาร ทีมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคำนาดี พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมกับส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ และพี่น้องประชาชนชาวตำบลคำนาดี ขอเชิญร่วมงานสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นี้ ณ บริเวณสระหลวง บ้านคำนาดี ตำบลคำนาดี อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ
มารำวงรำวง
ภายในงานมีการประดับด้วยไฟแสงสีเสียงเวทีตระการตา และสนุกสนานกับการแสดงของวงดนตรี นอกจากนั้นมีการประกวดนางนพมาศพบกับการประชันความงามของสาวงามทั้ง 8 หมู่บ้าน การประกวดกระทงประเภทสวยงาม ประดิษฐ์จากใบตองหรือวัสดุจากธรรมชาติ และการประกวดการแต่งกายย้อนยุคยอดเยี่ยม มาให้แรงใจแรงเชียร์การประกวดกิจกรรมต่างๆ และร่วมลอยกระทงร่วมกันเพื่อขอขมาพระแม่คงคาลอยความทุกข์ความโศกไปกับสายน้ำเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว อย่าลืม มาร่วมงานสืบสานประเพณีลอยกระทง วันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นี้ ณ บริเวณสระหลวงบ้านคำนาดี ตำบลคำนาดี อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ สมัครเข้าร่วมกิจกรรมการประกวดประเภทต่างๆ ได้ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลคำนาดี ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 14 พฤศจิกายน 2567 นี้ สอบถามรายละเอียดการประกวดกิจกรรมต่างๆ ได้ที่ 092-953-9147 นางสาวรุ่งนภานามสุนา รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคำนาดี 084-954-7344 นางสาววารุณีชุมแวงวาปี นักวิชาการการศึกษา กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลคำนาดี
กระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ